เสร็จสรรพเอ๊ะ มีข่าวลือน้องไบรท์ หลังจากที่วันก่อน
อ๋อใช่
ท่านนายกเศรษฐาภาพมาเซ ที่ท่านนายกไปที่โรงงานไฟไหม้ที่ระยองอ่ะ
และท่านยืนพูดท่านถามว่าเหตุการณ์เกิดวันไหน
ยี่สิบสอง
แล้วท่านอธิบดีลงพื้นที่เมื่อไหร่
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมยี่สิบหก
มันช้าไปนะ มันช้าไป
คลิปมาไหม นอกเหนือจากนั้น ในเวลาต่อมา ท่านนายกเศรษฐาในวันอาทิตย์หรือวันเสาร์วันเสาร์ ยังเรียกปลัดกระทรวง อุตสาหกรรมมาพูดคุย
แต่ว่าใส่หน้ากากอนามัยเราก็เลยอ่านปากไม่ได้ค่ะ
อ่านเนี่ยนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ช็อตกับท่านอธิบดี
อธิบดีเป็นยังไงดูซิ
ผมว่านี่ไม่ถูกนะอันนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเรื่องสำคัญมากกับพี่น้องนะครับเดี๋ยวท่านปลัดและท่านที่ดีคุยกันแล้วกันนะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่
อ่ะต้องตอนก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ท่านจะถามว่าเหตุเกิดเมื่อไหร่ ก่อนที่ท่านจะทิ้งท้าย
ของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับจริงๆแล้วไฟไหม้ไปยี่สิบเอ็ด นะครับใช่ไหมครับ ยี่สิบสองครับ ท่านลงพื้นที่เมื่อไหร่ครับ ทำไมท่านไม่ลงพื้นที่เร็วกว่านี้ ผมว่านี้ไม่ถูกนะอันนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเรื่องสำคัญมากกับพี่น้องนะครับเดี๋ยวท่านปลัดและท่านที่ดีคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับ ขอบคุณครับ
เนี่ย ล่าสุดมีข่าวลือ
มีข่าวลือจากกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะว่าท่านรัฐมนตรีก็คือคุณพินภัทราวิชัยกุลเตรียมจะเสนอคณะรัฐมนตรีที่เดี๋ยวจะประชุมกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ไม่มีครม.นะคะ
อืม
จะย้ายคุณจุลพงษ์ท่านอธิบดีพ้นจากตำแหน่งค่ะเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามรายงานของแหล่งข่าว
ไม่ ยังไง กระแสรับผิดชอบนี่หมายถึงต้องลาออก
ย้ายอันนี้ย้าย แต่ว่ากระแสข่าวบอกว่าย้ายเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช้คำผิดต้องใช้ว่ารัฐมนตรีจะย้ายถ้าจริงนะ เพื่อให้รับผิดชอบ อ้าวไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเกิดอธิบดีบอกอ้าวผมลงวันที่ยี่สิบหกรัฐมนตรีลงวันที่เท่าไหร่ แล้วจะยังไงในข่าวว่ายังไง
เบื้องต้นเนี่ยคุณจุลพงษ์อาจจะถูกย้ายไปนั่งตำแหน่งรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะสลับกับคุณเอกพัฒน์วังสุวรรณท่านรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งจะโยกมานั่งอธิบดีกรมโรงงานแทน
อืม อืม
คือตามรายงานเนี่ยระบุว่ากรณีของคุณจุลพงษ์ท่านอธิบดีคนปัจจุบันเนี่ย
เหมือนไปต่างประเทศหรือยังไงหรือเปล่า
ใช่ที่ท่านไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองเพราะว่า ยี่สิบสอง เมษายนคุณจุลพงษ์ติดประชุมแล้วก็อยู่ระหว่างจัดเตรียมชุดข้อมูลก่อนที่จะไปญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ
คือไปญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดการมันคือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายนค่ะ
อ๋อ
ไปกับประธานสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยแล้วก็อีกหลายคณะเลยเพื่อไปเจรจาหารือกับกระทรวงสิ่งแวดล้อมแห่งญี่ปุ่น
นั่นหมายความว่าที่ยี่สิบสองที่เกิดไฟไหม้วันนั้นไม่ได้ไปเพราะเตรียมข้อมูลก่อนจะไปญี่ปุ่น
เพราะว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยคือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ค่ะ
แล้วกลับมายี่สิบหกก็มา
ใช่ ซึ่งคุณจุลพงษ์เนี่ยตามรายงานบอกถึงแม้ว่าท่านไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองแต่ทันทีที่เกิดเหตุท่านส่งเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ทันที และกรณีของวินโปรเซสโรงงานแห่งนี้มันเป็นคดีความมานานหลายปีแล้วค่ะก่อนที่ศาลจะตัดสิน
อืม
เท่าที่ทราบก็คือคุณจุลพงษ์ท่านอธิบดีเนี่ยติดตามเร่งรัดการทำลายวัตถุอันตรายมาโดยตลอดก่อนจะเกิดไฟไหม้หนนี้
นี่ แปลว่าแหล่งข่าวนี่เป็นฝ่ายอธิบดีนะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะอธิบายแทนท่านอธิบดีเลยว่าทำไมท่านถึงช้า
อ่า อ้าวนี่ว่ากันแฟร์ๆนะท่านผู้ชม กรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยในภาพรวม หลายเคสแล้วนะ
อืมค่ะ
แคดเมียมนี่ก็เกี่ยวนะ
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่
ที่ลักลอบขนออกมา ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วที่ภาชีโกดังของกลาง ที่ไปลักลอบเก็บสารเคมีอันตรายอยุธยา แล้วเกิดการวางเพลิง
อืม
แล้วเกิดสารเคมีปะทุเป็นควันสีส้มสองรอบ
ค่ะ
โรงงานเก็บสารเคมีแบบเดียวกันเลยโกดังที่อำเภออุทัย
อีกเคสหนึ่ง
แล้วก็มีกรณีที่ระยอง
ค่ะ
ศาลมีคำสั่งให้กำจัดตั้งแต่ปีหกสี่
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้จนกระทั่งปีหกเจ็ด แล้วก็ยังกำจัดไม่ได้ ทางฝั่งโรงงานอ้างว่าหาผู้รับเหมาไม่ได้แล้วยังไง คนวิจารณ์ว่ามันต้องใช้เวลากำจัด อาจใช้งบประมาณเยอะในการจำกัด ท่ามกลางข้อสงสัยว่าวางเพลิงไหม แล้วทิ้งเอาไว้กระทั่งเกิดไฟไหม้ กว่าจะดับเนี่ยเจ็ดวัน ท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ตรงไปตรงมากรมโรงงานอุตสาหกรรม ผมยังใช้คำว่ารัฐมนตรีพิมพ์พัฒนาเหมือนงานเข้าเลย ท่านผู้ชม เรื่องมันเยอะอากาศร้อนด้วย แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้าเฉพาะที่มาเกิดเหตุยี่สิบสองแล้วมายี่สิบหก อธิบดีกรมโรงงาน ก็มีเหตุที่จะ
ที่จะอธิบายที่จะอธิบายได้ว่าทำไมท่านถึงไม่ได้มาก็ท่านไปญี่ปุ่นไงท่านไปกับ
ไม่ได้มา ไอ้ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ยไปญี่ปุ่น
ใช่แล้วท่านก็มายี่สิบหกเลยไงคะ
ยี่สิบสองเนี่ยไม่ได้มา
ยี่สิบสองคือวันเกิดเหตุวันนั้นคือติดประชุมแล้วก็ต้องเตรียมข้อมูลก่อนจะเดินทาง
อ่านี่ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง